สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน และก็สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็พบกับคุณครูเหมยเช่นเคยค่ะเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำผลงานศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราจะวาดภาพระบายสี ค้างคาวกันค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่จะวาดภาพระบายสีค้างคาวนะคะครูเหมยก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับค้างคาว มาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ เด็กๆอยากฟังกันไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากฟังแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
ค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดเดียวที่บินได้จริง บินได้คล่องตัวกว่านก ค้างคาวจะกินแมลง ผลไม้ หรือบางชนิดจะกินเลือดสัตว์เป็นอาหาร ค้างคาวชอบออกหากินในเวลากลางคืน และส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในถ้ำหรือต้นไม้ประโยชน์ของค้างคาวต่อมนุษย์ เช่น ช่วยบริโภคแมลงศัตรูพืช ลดการใช้สารหรือยาฆ่าแมลง และมูลของค้างคาวนำมาใช้แทนปุ๋ยได้ดีด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกร็ดความรู้เกี่ยวกับค้างคาวที่คุณครูเหมยนำมาเล่าให้ฟังวันนี้ ต่อไปนะคะครูเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ถึงขั้นตอนการวาดค้างคาวง่ายๆกันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกวาดพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะครูเหมยจะพาเด็กๆนะคะ มาวาดค้างคาว เราจะเริ่มจากส่วนของหูก่อนเลยนะคะ เด็กๆ จะใช้เป็นรูปทรงของสามเหลี่ยมนะคะ สองข้างแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการตกแต่งข้างในหูของค้างคาวค่ะ ให้เหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของดวงตาค่ะครูเหมยก็จะวาดดวงตาของค้างคาวนะคะ โดยการใช้วงกลมนะคะ สองข้างแบบนี้ แล้วก็ใส่ แววตาข้างในนะคะ เด็กๆ ให้เหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของจมูกนะคะ ก็จะใช้รูปทรงสามเหลี่ยมค่ะในการวาด แล้วก็ใส่จมูก แบบนี้ค่ะ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของปากนะคะ เขาก็จะเป็นสัตว์กิน พืชกินผลไม้แล้วก็กินสัตว์ด้วยกันนะคะ ก็จะมีเขี้ยวแบบนี้ค่ะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นปีกนะคะ เราก็จะใช้สองข้างวาดปีกแบบนี้ค่ะ ใช้เส้น ซิกแซกนะคะ แล้วก็เส้นตรงค่ะ สองเส้นแบบนี้ ทำวาดปีกสองข้างให้เหมือนกันนะคะ เด็กๆ แบบนี้ค่ะ ให้มันเหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ เราก็จะใช้ครึ่งวงกลมนะคะ หรือรูปคลื่นนะคะ ในการวาดในส่วนของปีก ให้สมจริงมากขึ้น สองข้างให้เหมือนกันนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะตกแต่งเล็กน้อยนะคะ เป็นมือของเขานะคะที่ใช้จับอาหารนะคะ ทีนี้ส่วนต่อมานะคะครูเหมยก็จะวาดในส่วนของ การตกแต่งข้างในตัวของค้างคาวนะคะ และส่วนต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นขานะคะ ก็จะเป็นขาสองข้างเลยนะคะ เด็กๆ แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะครูเหมยก็มีตัวอย่างผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ให้เด็กๆได้ดูกันด้วยค่ะ และนี่ก็คือผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เด็กๆก็สามารถเลือกใช้สีได้ตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะ สำหรับเด็กๆคนไหนนะคะ ที่ดูขั้นตอนการวาดไม่ทันครูเหมยก็มีขั้นตอนการวาดท้ายคลิปให้เด็กๆได้ดูกันด้วยค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการวาดภาพค้างคาวมียากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนนะคะที่วาดภาพระบายสีค้างคาวเสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าลืม ส่งผลงานตัวเองนะคะ ลงมาในไลน์กลุ่มให้คุณครูเหมยได้ชม ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ